เด็ดลองชิมดูสักลูกสองลูกสิเป็นยังไง โซราริโน แดงเต็มเลยบาทนี่ พรึบพรับนะครับ มารึบพึบพับ อันนี้ นี่อามาริซ่า อามาริซ่า ลูกสีสีส้ม นี่ ลูกยาวๆเรียวๆ ได้มาสองลูก จริงๆมีเยอะกว่า ได้มาสองลูก ลองชิมดู อันนี้จะเป็นซอลาริโน่นะ กลิ่นมะเขือเทศไม่มี มีแต่ก็มีแบบติดปลายลิ้นอะเล็กๆอะติดปลายลิ้นเล็กๆ อร่อยดี ออกเปรี้ยวนำนิดๆ ความหวานยังไม่เท่าไหร่ เหมือนเขายังไม่สุกดีเท่าไหร่อะความหวานก็ถือว่า เม็ดน้อย อันนี้ มันเหมือน คิงฟิตก็ไม่เชิงอะอันเนี้ย อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ แต่เขาบอกว่ามันเป็นซอลาริโนแต่ ผลมันไม่ใช่อ่ะ ผลที่มันออกมามันไม่ใช่ซอลาริโน เพราะว่ามันเป็นเนี่ย เป็น มันเป็น ตูดเรียวๆอย่างเงี้ย มันเหมือนคิงฟิตอะ แต่คิงฟิตเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มีความฉ่ำน้ำ เปรี้ยวนิดๆ หวานติดลิ้น แล้วก็เม็ดเยอะ กินมะเขือเทศ เยอะกว่าโซลาริโนนิดนึง อันนี้โซลา แต่รสชาติมันจะเป็นยังไงแค่นั้นน่ะนะ เนี่ย สีสวยมาก อันนี้ อันนี้ไม่ใช่โซลาพูดผิด อันนี้จะเป็นอ่าคิงฟิช คิงฟิชเขาจะเป็นผลลีลี ตูดเนี่ย ตูดกลมๆลีลีแบบเนี้ย แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นโซลาริโนมันจะเป็นผลลีเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นก้นแหลม อืม จะเป็นก้นแหลม เขาเนื้อฉ่ำ แต่หวานกว่านะ หวานกว่าโซไอโซลาริโน่อะโซลาริโน่มันยังไม่สุกดีอ่ะ อันนี้มัน อันนี้มันสุกแล้ว ก็มีความ แต่คิงฟิชอ่ะ ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศนะ คิงฟิชไม่มีกลิ่นมะเขือเทศ อืม ไป ยังอีกแบบนี้ ชิมชิม อันนี้จะเป็น อ่า อูรามิ จะเป็น feel กินองุ่น อะไรประมาณนั้น อืม นี่นะ แต่ว่าของอามาริสากับฟาวิโอยังไม่สุก อามาริสาเพิ่งจะสีเคืองๆ ต้องรออีกสักหน่อย รออีกสักประมาณวันถึงสองวัน น่าจะทันนกอยู่ดอก เพื่อนสั่งไว้ <laughs> เพื่อนสั่งไว้ด้วยนะ ที่เขาสายชอบมะเขือเทศเหมือนกัน เดี๋ยวมาเก็บไปส่งเพื่อนด้วย อันนี้ ฉันต้องเก็บเม็ดละอัน กุลามิจะมีความเปรี้ยวนิดๆ feel ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศเลยนะ เป็น feel แบบ feel แบบองุ่นอะมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวนำแล้วก็ ติดหวานนิดๆ แต่ว่าความหวานเขาเยอะกว่าโซลาริโนเมื่อกี้โซลาริโนยังมีติดเปรี้ยวอยู่ เพราะว่าโซลาริโนเขายังไม่สุกดีเนาะ อ่ะ อันนี้แต่ว่ารอบนี้ของ Kingfish อะอร่อย Kingfish อร่อย ออกหวาน Kingfish จะหวานนำ อืม แล้วก็ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศ มันจะติดปลายลิ้นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะ ปลายลิ้น อืม ประมาณนั้น อร่อย แต่ว่าเวลาไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมันมีความแบบ พอเราเคี้ยวเข้าไปปุ๊บ มันมีความฉ่ำน้ำอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อร่อยอยู่ เย้ผ่านผ่านผ่านปีหน้าเอาใหม่ ปีนี้ มันฤดูร้อนแล้ว ปลูกได้ไหมปลูกได้ แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าเราต้องให้น้ำค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างสูง มันจะไม่เหมือนหน้าอ่าหน้าหนาว หน้าหนาวเขาเขาจะเป็นพวกมะเขือเทศเนาะเขาจะเป็นพวกตระกูลแบบว่า เอ้ยเขาจะเป็นพวกอ่าไม้ฤดูหนาว เขาก็จะให้ผลผลิตที่ดี แต่ว่าหนูนาเก็บสายพันธุ์ไว้อยู่ ถ้ารื้อชุดนี้ออกก็คือจะเอาชุดใหม่ลงนะ ลองดูว่าจะไปในทิศทางไหน มื้อนี้มาหดน้ำไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย